เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ไม่ได้เลยเรามาต่อกันดีกว่า ตอนนั้นเราถึงเท่าไหร่แล้วนะ ถึงข้อที่ 23 สาขาทั้งหมดเสร็จแล้วใช่ไหมที่ควรรู้ โอเค ต่อไปพี่จะลองเอาสิ่งที่เราเรียนมานั่นก็คือเรื่องอะไร เกี่ยวกับสาขาเนี่ยมันก็มีออกข้อสอบนะคะน้อง ซึ่งพี่ก็จะเอาข้อสอบตัวอย่างมาให้ดู ซึ่ง ข้อสอบที่พี่เอามาให้นี้เป็นข้อสอบของ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เรามาดูกัน ที่พี่เคยเตือนไว้นั่นก็คือสรีรวิทยา นะคะ กับสันฐานวิทยาเนี่ยมันค่อนข้างจะมีอะไรที่เหมือนกันทำให้น้องสับสนได้ ซึ่งสองอย่างนี้เขาก็เลยเอามาออกข้อสอบเยอะโอเคไหมแต่อย่างอื่นที่เขาเอามาออกเนี่ยมันก็ไม่ยาก เพราะว่ามัน ไม่ได้ซับซ้อนมันไม่ได้งงอะ่ะ เข้าใจไหมน้อง เดี๋ยวปะพะ พี่ก็เลยอยากให้จำสองอันนี้ไว้โอเคไหม ยังไงอย่างเช่นดูนะ ลองดูข้อสอบนะ ข้อใดเป็นสาขาของชีววิทยาที่ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของใบของต้นทานตะวัน โอเคไหมโครงสร้างของใบของต้นทานตะวัน ดูสิ โครงสร้างของใบของต้นทานตะวัน จะตอบข้อไหน ตอบข้อ1ใช่ปะเพราะอะไร เพราะว่าเฉลยอยู่ข้างล่างนี่ไง <laughs> ไม่ใช่ ตอบข้อ1เพราะมันเป็นสันฐานวิทยา สันฐานวิทยาคืออะไรนะ สันฐานวิทยาคือ อะไร คือโครงสร้าง คือการศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตใช่ไหม อันนี้มันคือแค่โครงสร้างไง แล้วกายวิภาค ไม่ใช่กายวิภาคสิ สรีรวิทยานี่คืออะไร ศึกษาเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่การทำงาน โอเคไหม สับสนไหม เดี๋ยวพี่จะ ถ้าน้องสับสนหรือไม่สับสนก็ตาม แต่ว่าพี่จะพาท่องโอเค ดูนะ ดูอีกรอบ สรีรวิทยากับสันฐานมันค่อนข้างจะสับสน พี่เลยจะเน้นเรื่อง เขาเรียกว่าอะไร เน้นเรื่องความหมายของมันอย่างนี้นะ อย่างเช่นสรีรวิทยาเนี่ยคือการศึกษาเกี่ยวกับกลไกการทำงาน เห็นไหม กลไกการทำงานและหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ คือสรีรวิทยา โอเคปะ เช่นใบของดอกกุหลาบนี่มีกลไกการคายน้ำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม ส่วนสันฐานวิทยาคืออะไร คือการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างโครงสร้างภายนอกของสิ่งมีชีวิต เช่นใบของดอกกุหลาบมีโครงสร้างต่างจากใบของดอกกล้วยไม้อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมการมีสีใบไม้มีสีอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมแยกออกไหม หวังว่าคงออกเนาะไม่ออกก็ถามกันเข้ามาในเว็บได้เลยนะคะสงสัยอะไร เห็นไหมพี่ก็เลยมีบทจำเล่นๆสนุกๆนะ สันฐานสันฐานสันฐานคือโครงสร้างรูปร่างฐานฐานไม่เกี่ยวกับการทำงานไม่เกี่ยวกับการทำงานไม่เกี่ยวกับหน้าที่หรือกลไกโอเคไหม เอาไปท่องตรงนี้เติมไม้ยมกหน่อย อ่ะสันฐานสันฐานสันฐานคือโครงสร้างรูปร่างฐานฐานไม่เกี่ยวกับการทำงานไม่เกี่ยวกับการทำงานไม่เกี่ยวกับหน้าที่หรือกลไกโอเคไหมจำไปสอบนะคะ ค่อนข้างจะออกข้อสอบแบบนี้เยอะ โอเคไหมอีกรอบอีกรอบสันฐานสันฐานสันฐานคือโครงสร้างรูปร่างสันฐานไม่เกี่ยวกับการทำงานไม่เกี่ยวกับการทำงานเฮ้ยไม่เกี่ยวกับหน้าที่หรือกลไกโอเคไหม งั้นข้อสอบออกมาน้องทำได้หรือยังทำได้แล้วใช่ไหม น้องสอบเข้าได้ยังยังไม่ได้นะคะ <laughs> โอเคเสร็จแล้วเนาะ น้องจำอยากให้น้องเปิดกลับไปดู mind map ที่น้องได้เขียนเอาไว้ตอนแรกนะคือมีอะไรบ้างมี3อย่างใช่ไหมคือมีบทที่1อยู่ตรงกลางแยกออกความสำคัญชีวะแล้วก็ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมมี3หัวข้อใหญ่ๆ ทีนี้เราเรียนเรื่องชีววิทยาคืออะไรไปหรือยังเรียนแล้ว เราเรียนเรื่องความสำคัญของชีวะไปเสร็จหรือยังหมดยัง หมดแล้วนะคะคือเราเรียนเรื่องประโยชน์แล้วก็สาขาชีวะเนี่ยเสร็จแล้วนะโอเคไหมแสดงว่าเหลืออีกหัวข้อหนึ่งก็คืออะไร ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนั่นเองที่เราจะต้องเรียนต่อไปนี้ซึ่งเป็นบทที่ เนื้อหาที่ค่อนข้างสำคัญนะคะน้อง โอเค มันเยอะนะคะเนื้อหาที่เราจะเรียนต่อไปนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้เราอยู่หน้าที่8มีทั้งหมด23โอเคไหมแสดงว่าทั้งหมดของมันคือเรื่องธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เราจะมาเริ่มเรียนกันค่อยๆถ้าไม่เข้าใจให้โพสต์บอกพี่เลยนะคะแล้วพี่จะอยากแก้อยากจะตอบกับปัญหาน้องให้หมดโอเคไหมเพราะพี่อยากช่วยน้องจริง เรามาเรื่องของธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตอ่ะ น้องรู้หรือยังว่าทำไมเราต้องเรียนธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต รู้ไหม ตอบเสียงดังๆให้พี่ได้ยินหน่อย ไม่ได้ยินนะคะเพราะว่า <laughs> ตลกโอเคทำไมเราต้องเรียนเพราะว่าอะไรเพราะว่าธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตเนี่ยถ้าเรารู้ว่าอะไรเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตเราก็จะรู้ได้ไหมว่าสาขาของชีววิทยามีอะไรบ้างเข้าใจไหม ถ้าเรารู้ว่าสิ่งอันไหนมีสิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตบ้างเราก็จะรู้ว่าอันไหนคือวิชาชีววิทยาบ้างโอเคไหมมันเป็นเหมือนเป็นการ แยกอะ ทำให้เรารู้ว่าชีววิทยาที่เราต้องศึกษาเนี่ยมีอะไรบ้างโอเคไหม ดังนั้นเราก็เลยต้องรู้ว่า สิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันมีลักษณะอย่างไรบ้างโอเคไหมซึ่งมีอยู่แค่9ลักษณะนั่นเอง ซึ่งถ้าน้องมี1ใน9เนี้ยน้องก็ถือว่าน้องเป็นแหละเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วโอเคไหม อ่ะคำถามชวนปลีดนะน้องน้องๆคิดว่าไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่เพราะเหตุใดน้องรู้จักไวรัสไหมคะ ไวรัสน้องเคยเห็นไหมอาจจะไม่เคยเนาะ ไม่เคยไม่เป็นไรเพราะว่าไวรัสนี่ก็มีลักษณะหลายรูปร่างเหมือนกัน และอีกอย่างไวรัสก็คือสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใช่ไหม น้องมาดูสิว่า ถ้าน้องเรียนจบทั้ง9อย่างนี้แล้วน้องลองคิดว่าไวรัสเนี่ยถูกจัดอะไร ถูกจัดอยู่ใน 1ถึง9อันไหนนะคะว่าไวรัสมันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่หรือมันไม่มีโอเคไหมเข้าใจไหม คือถ้าเรียนจบปุ๊บให้น้องดูว่าไวรัสเนี่ยมันมีคุณสมบัติอยู่1ใน9ไหมถ้ามีมันก็เป็นใช่ไหม งั้นพี่ถามไว้ก่อนแล้วให้น้องไปวิเคราะห์ทีหลังนะ โอเค ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตมีอยู่9อย่างดังนี้นะคะซึ่ง9อย่างนี้ ไม่เห็นตัวหนังสือเลยใช่ไหม เพราะอะไรเพราะว่าร้านพิมพ์ตกนะคะไม่เป็นไรพี่ก็จะให้น้องๆกับพี่ๆ ให้น้องๆนะคะมาช่วยกันเขียน ใหม่ให้มันเติมเต็มหน่อยโอเคไหมพยายามเขียนสวยๆนะจะได้อ่านออก โอเคอันที่1สิ่งมีชีวิตแหละ สิ่งมีชีวิต พี่เคยบอกไปแล้วใน mind map จำให้ได้หน่อยสิ สิ่ง เขียนยากแป๊บหนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตประกอบขึ้นด้วยอะไร ประกอบไปด้วย กรดนิวคลีอิก โอเคไหม สิ่งมีชีวิตอันที่หนึ่งก็คืออะไร ประกอบไปด้วยกรดนิวคลีอิก พี่กรดนิวคลีอิกคืออะไรไม่เป็นไรค่ะน้องเดี๋ยวเราจะขยายอีกทีนะไม่ต้องเป็นไร กรดนิวคลีอิกอึ๊บ acid nucleic acid โอเคปะอันที่หนึ่งได้ไปแล้วพี่ขอ เขียนแบบอันใหญ่เลยนะแป๊บนึง โอเคกรดนิวคลีอิกใช่ไหมอันที่หนึ่งจดทันไหม ไม่ทันเราจดให้ใหม่ก็ได้อะ สิ่ง มีชีวิต ประกอบ ไปด้วย กรดนิวคลีอิก กรดนิวคลีอิก ภาษาอังกฤษคือ nucleic acid ตัว I ตัว I โอเคปะอันที่สองอันที่สองอันที่สองจำได้ไหมบอกพี่สิ มีอัตราเมตาบอลิซึม มีอัตรา เมตาบอลิซึม เมตาบอลิซึม เขียนดูสิ เมตา บอลิซึม 3 1สิ่งมีชีวิตประกอบไปด้วยกรดนิวคลีอิก 2มีอัตราเมตาบอลิซึม 3มีการสืบพันธุ์นั่นเอง มีการสืบพันธุ์ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ reproduction ใช่ไหม คือ reproduction ซึ่งการสืบพันธุ์หรือ reproduction นี่ก็แบ่งออกเป็น2อย่างใช่ไหมจำได้ไหมใน mind map แบ่งออกเป็น2อย่างคืออะไรการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วก็การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศใช่ปะ ลืมแล้ว ผ่านมาไม่กี่บทเองอะต่อมีการสืบพันธุ์ต่อไปอันที่4คืออะไรสิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสีย มีการขับถ่ายของเสีย โอเคน้องพี่ขอโทษอย่างหนึ่งคือพี่ลืมเขียนคำว่าสิ่งมีชีวิตไว้ข้างหน้าด้วยนะ สิ่งมีชีวิตมีอัตราเมตาบอลิซึมสิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียโอเคไหม ขอโทษจริงๆน้องก็โยงเหมือนพี่ก็ได้โอเค ต่อไปอันที่4มีการขับถ่ายของเสียแล้วอันที่5คืออะไร อันที่5คือสิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า สิ่งมีชีวิต มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ภาษาอังกฤษอะไรนะ irritability irritability โอเค ข้อที่6ข้อที่6คือ สิ่งมีชีวิตมีการรักษาดุลยภาพของร่างกาย พี่ขอนี้นะตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ สิ่งมีชีวิตนะเนี่ยสิ่งมีชีวิต มีการ รักษา ดุลยภาพ ของร่างกายนั่นเอง โอเคปะดุลยภาพหรือเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านนะเพื่อให้ความเข้าใจก็คือ มีการรักษาสมดุลนั่นเองโอเคปะสมดุลน้ำไม่ให้น้ำเยอะเกินไปอย่างเงี้ยสมดุลความร้อนโอเคไหม โอเคค่ะน้องๆเดี๋ยวพี่จะหยุด ตอนนี้ไว้ก่อนแล้วพี่จะไปเริ่มตอนใหม่นะเราถึงอันที่6เนาะจำไว้นะแล้วอันต่อไปพี่จะขึ้นอันที่7เลยนะคะโอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปโอเค